ถ้าหากว่าเรานะครับเจอลูกค้าต่อราคาสินค้ามาทุกวันเลยนะครับ เนาะเพื่อนๆหรือพี่น้องท่านไหนที่ขายบน eBay เนี่ยเราจะเจอลูกค้าเนี่ย offer หรือ Best Offer สินค้ามาต่อรองราคาเราเกือบทุกวันเลยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ แล้ว เราจะแก้ยังไงได้บ้างแต่ถ้าทุกคนนะครับเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ผมให้คิดแบบนี้ ผมให้วิธีคิดแบบนี้นะครับ ทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่านะ
อ่ะ มีคำถามหนึ่งนะเขาถามว่า ลูกค้าต่อรองราคามา เบื่อมากเลยอ่ะฝรั่งก็เป็นเหรอเนี่ย ฝรั่งก็ต่อรองราคา สินค้าเราเหรอโค้ช เบื่อมากเลยขี้เกียจมากเลยแบบวันวันหนึ่งได้เยอะมากเลย ลูกค้าต่อมาเยอะมากเลยอ่ะ คุณรู้ไหมครับว่าเสน่ห์ของการค้าขายคืออะไรฮะ คือการต่อรองราคา คนที่นั่งดูไลฟ์สดผมในตอนนี้ทั้งชีวิตคุณเคยต่อรองราคาไหม ถ้าคุณไม่เคยก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่า นะครับ แสดงว่าคุณเป็นคนใจดีมาก นะถึงมากๆเลยนะ <laughs> ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องของการต่อรองราคาเนาะ ป้าอันนี้เท่าไหร่อ่ะ45 40ได้ไหมอ่ะ นะครับป้าตอบกลับ มาว่าไง อ๋อนี่ก็ถูกสุดแล้ว อ่ะ43แล้วกันลดให้2บาทเห็นไหม มันมีอยู่แล้วนะครับเรื่องของการต่อรองราคาเนี่ยคือการซื้อขายนะฮะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เขาต่อแล้วคุณให้ไม่ได้หรือคุณแบบ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเราเจอทุกประเทศครับเรื่องของการต่อรองราคาเป็นเรื่องปกติ ทำใจให้สบายนะครับถ้าคุณให้เขาไม่ได้ก็ไม่ต้องให้ครับ แต่ถ้าคุณให้เขาได้แน่นอนคุณได้ลูกค้ามากขึ้น แล้วลูกค้าเนี่ยถ้า เขาคุยกับเราง่าย แน่นอนนะครับครั้งหน้าเขาก็อยากกลับมาซื้อกับเรานะ คุณมองเห็นข้างหน้าไหมหรือว่าคุณจะซื้อการขายแค่นี้แล้วจบ มันไม่ต้องมาอีกแล้ว ต่อบ่อยเหลือเกิน ไม่ต้องมาเดินหน้าบ้านกูอีกแล้ว ขอโทษไม่ต้องมาเดินหน้าบ้านฉันอีกแล้ว ต่อเก่งเหลือเกินอะไรเงี้ยคนนี้มาอีกแล้ว นะครับมาอีกแล้ว เรื่องการซื้อขายเนี่ยมันต้องมีการต่อรองราคาเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว นะครับ ถ้าคุณคิดว่าลูกค้าต่อไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆแล้วไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะ สิ่งที่ผมพูดอาจจะไม่ถูกเสมอไปก็ได้ นะครับบางคนอาจจะแย้งในใจอุ้ยตั้งแต่ขายของมาไม่เคยเจอฝรั่งต่อราคาเลย เนาะแล้วเขาต่อก็ไม่เคยให้แต่ก็ขายได้ตลอด ก็อาจจะมีก็ได้ครับ อาจจะมีก็ได้นะคือทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในฐานะที่คนถามผมมาว่า อะไรเรื่องแค่นี้คุณให้ลูกค้าบ้างไม่ได้เหรอ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมให้เทคนิคเลยก็คือถ้าเกิดว่า เรารู้แน่ๆว่าลูกค้าต้องต่อราคาเรานะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะบวกราคาขึ้นไปเลย เอาไว้ลูกค้าเผื่อต่อ เอาไว้เผื่อทำโปรโมชั่นต่างๆนะฮะ เผื่อทำโปรโมชั่นต่างๆ ผม ตั้งราคาผมก็จะบวกไปเลย 10% เดี๋ยวไปทำลดราคา 10% ลงมานะครับ ก็ไม่ขาดทุนนะ แล้วผมพูดเสมอว่า เวลาที่เราทำพวกโปรโมชั่นต่างๆ พวกนี้ eBay ดันเราอยู่แล้ว นะครับ คุณกลัวอะไร ร้านค้าที่เขาขาย ถูกกว่านะครับ เขาไม่ได้ทำ เพราะเขาทำไม่ได้ราคามันต่ำสุดแล้ว เราบวกขึ้นไปแล้วทำลดราคาลงมา เราไปทำ markdown พวกนี้ eBay ช่วยดันอยู่แล้วนะ ทุกคนรู้ไหม นะครับ บวกเผื่อไปเลย บวกเผื่อลูกค้าต่อไปเลยครับ แล้วการขายของราคาต่ำเสมอไป ราคาต่ำเนี่ย นะครับ คุณจะเจอกับความเรื่องมากของลูกค้าด้วย ผมบอกเลย นะ คนที่ซื้อของถูกอะเรื่องเยอะ เรื่องเยอะ ผมบอกเลย นะฮะ ซื้อไปขอคืนของอีก นะครับ บอกของเราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู่นนี่นั่น เยอะเลย ไม่จำเป็นต้องเสมอต่ำเสมอไปนะครับ มีลูกค้าบางคนคิดว่าซื้อของแพงแล้วได้ของคุณภาพก็มี